ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มนิ่งแรกเลยนะผม ครับ เป็น พระสมเด็จหล่อนะผมเนี่ย เนื้อทองผสมนะครับของหลวงพ่ออุ้ยนะผมเนี่ย อภิ วัฒโนนะผมเนี่ยวัดช่องคีรี ศรีทิ ทิวนารามนะผมเนี่ยจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยเป็นรุ่นโชคลาภนะผมเนี่ยออกปี36นะผม เนี่ยเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เนี่ย สวยๆเลยนะผมเนี่ย พี่น้าไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผมเนี่ย เป็นโลหะรอนะผม ด้านหลังก็จะมีเนี่ยยันนะผมเนี่ยโชคลาภนะผม เนี่ยวัดช่องคีรีนะผมปี36นะผม เนี่ย หลวงพ่ออุ้ยนี่ท่านก็เป็นพระเกจิที่ เรืองวิทยาคมนะผมเนี่ยและมีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย เป็นสมเด็จหล่อสวยๆนะผมเนี่ย เหรียญท่านก็โด่งดัง รุ่นปี13นะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม อันนี้ออกปี36ก็ทันหลวงพ่อนะผมเนี่ยรุ่นโชคลาภนะผม เนี่ย หลวงพ่ออุ้ยอภิวัฒโนนะผมเนี่ย วัดช่องคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะผมเนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีมวลสารดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม กับพี่น้าในใจสายใครกันไลน์มานะผม กับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญแบกม่านนะผมเนี่ย ท่านพ่อลีนะผมเนี่ยวัดอักโสการามจังหวัด สมุทรปราการนะผมเนี่ยเป็นเหรียญย้อนยุคนะผม เนี่ยครับ หลัง พระธาตุ ทูตังคะเจดีนะผมเนี่ย รุ่นพระ ตังคะเจดีนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยออกปี51นะผม เนี่ยเป็นเนื้อกระไหลทองนะผมเนี่ยท่านพ่อลีนะผมเนี่ยเหรียญสวยมากนะผมเนี่ย ปี51นะผมเนี่ย หลวงตา มหาบัวได้เมตตาฐานจิตปลุกเสกให้นะผมเนี่ยรุ่นนี้นะผมเป็นรุ่นที่เจตนาการสร้างดีนะผมเนี่ยอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงตาท่านเจตนาการสร้างนะผมเนี่ย หลังพระธาตุ เนี่ยพระธุตังคะเจดีย์นะผมเนี่ย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะผม เนี่ยวัดอโศการามนะผมเนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะผม เนี่ยที่หลวงตาได้เมตตาฐานจิต ให้นะผมเนี่ยครับปลุกเสกนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับปี51นะครับ เนี่ยเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่าผม150 บาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่นะในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เป็น เหรียญหล่อนะผมเนี่ยที่ระลึกรศ237 ปีนะผมเนี่ยหลวง ปู่เขียนนะผมหรือยาท่านเขียนนะผมเนี่ยแห่งที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนศิลป์นะผมเนี่ยจังหวัดอุบลราชธานีนะผม เนี่ย เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ก็จะรู้จักกันนะผมเนี่ยท่านก็ได้ ฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านเจ้าคุณนอนะผมเนี่ยวัดเทพศิรินทาวาสนะผม ก็ได้ศึกษาร่ำเรียนสายวิชาวิปัสสนากรรมฐานนะผมเนี่ย เป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมเนี่ย มีขี้เบ้านะผมขาวๆนะครับ เนี่ยจะต่อโค้ดเจดีตรงมุมนี้นะผมเนี่ย แล้วโค้ดณนะผมเนี่ย เป็นเหรียญหล่อนะผมเนี่ย หลังยันน้ำเต้านะผมเนี่ยที่ระลึกรศ227 ปีนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นเหรียญหล่อหนาๆนะผม เนี่ยครับ พี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผมเนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมเนี่ย150 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยท่านก็มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งนะผมเนี่ยของชาว จังหวัดอุบลราชธานีนะผมเนี่ย สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันนะผมเนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณนะผม เนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยหลวงปู่เขียนหรือยาท่านเขียนนะผมเนี่ย ที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนศิลป์จังหวัดอุบลราชธานีนะผม เนี่ยครับ150 บาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นรูปหล่อนะผมเนี่ยหลวงพ่อทองนะผมเนี่ยวัดโคกเดือนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยเป็นรุ่นกิ่งทองนะผมปี36นะผมเนี่ยพิธีเสาห้านะผม เนี่ยหลวงพ่อทองนี่ท่านก็เป็น เกจิ ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยครับด้านล่างก็เป็นชื่อนะผมเนี่ยหลวงพ่อทองนะผมแต่ต่อโค้ดตรงสังคตินะผม เนี่ย วัดโคกเดือนะผมเนี่ยจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยด้านล่างก็อุดกิ่งใต้ฐานนะผมเนี่ย ต่อโค้ดซอเสือนะผมเนี่ยแล้วก็เนี่ยต่อโค้ดเลข5นะผมเนี่ยพิธีเสาห้านะผม เนี่ย พี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อทองนี่ท่านก็ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะผมเนี่ยเกจิดังแห่งนครสวรรค์ก็เป็นพระอุปัชฌาย์ท่านนะผม เนี่ยครับที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยครับ องค์นี้ก็แบ่งปันเท่าหนุ่ม150 บาทพร้อมส่งครับเนี่ยพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม